สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารับชมพ่องัดนะครับ มาดูจุดวิเคราะห์กันนะครับเพื่อนๆวันนี้นะฮะ ก็จะมาหาจุดว่าเราจะเลือกซื้อแบบไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ เราต้องจำตัวไหนกันบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับในการคัดซื้อนะครับ หนึ่งเราต้องเหมือนว่าเราจะซื้อตรงแบบไหนนะครับเพื่อนๆเราต้องดู ตัวไหนที่เราสนใจนะครับเพื่อนๆนะครับหน้าตาเขาเป็นแบบไหนนะฮะเพื่อนๆต้องจำนะฮะต้องจำพวกนี้นะครับ พอเราชอบพิมพ์แบบไหนหน้าตาแบบไหนนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบเหมือนนักกล้ามแบบนี้นะครับเพื่อนๆล่ำๆหน่อยนะฮะ นะครับล่ำๆหน่อยตัวนี้สั้นนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็มาหาจุดวิเคราะห์กันนะครับเพื่อนๆนะครับ ว่าเขาอยู่จุดไหนนะฮะเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องจำตรงจุดนี้ด้วยนะฮะเห็นไหม บางทีนะฮะเห็นตรงที่เขามีแอ่งอยู่2แอ่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหม แอ่งตรงนี้และตรงนี้นะครับด้านบน นะครับ แล้วเราก็ดูพวก รอบๆนะครับเพื่อนๆว่าเขาเป็นมีเอกลักษณ์แบบไหนนะฮะเหมือนว่า ตรงคอตรงนี้ เป็นหลุมตรงไหนบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับลายเส้นพวกนี้นะครับ เราต้องจำด้วยนะครับเพื่อนๆว่ามันมีลายเส้นอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆในการวิเคราะห์นะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม เส้นพวกนี้ มีขีด พวกนี้มีขีดลงอย่างนี้นะฮะเราต้องจำให้หมดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะของ นะครับไม่ว่าแต่พระอะไรต่างๆนะครับรายละเอียดเราต้องเก็บให้ครบนะฮะเพื่อนๆนะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะฮะบางทีเราก็อาจจะ พลาดได้นะครับเพื่อนๆถ้าจำไม่ละเอียดนะครับเพื่อนๆ นะครับ ว่าด้านหลังกันว่าเป็นแบบไหนนะเพื่อนๆ นะครับ ด้านหลังเขามีรอยอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ ในการคัดซื้อนะครับเพื่อนๆนะครับ จุดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเพื่อนๆมาตรงนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับพ่องัดนะฮะ ทำไมต้องจำนะเพื่อน เพราะว่าเราจะได้ เกิดความผิดพลาดได้น้อยนะฮะ นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะได้ ของแท้มาใช้งานนะฮะเพื่อนๆหรือมาบูชานะฮะ นะครับเพื่อนๆ นะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมว่าจุดพวกนี้เขาอยู่ตรงกันเห็นไหมครับ นี่นะเพื่อนๆ นะครับ หนึ่งนี่นะ ด้านบนเห็นไหมครับ เพื่อนเห็นนะ เส้นแขนนะฮะเส้นแขนเห็นเพื่อนๆเห็นตรงกันไหมครับ ตรงนี้ เราต้องเก็บรายละเอียดด้วยนะฮะเพื่อนเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม ไม่ใช่ว่ามีแต่คนที่เป็นแล้วนะครับเพื่อนๆคนไม่เป็นก็สามารถรู้ได้นะครับว่าเก็บรายละเอียดต้องครบนิดหนึ่งนะเห็นไหมฝั่งนี้เพื่อนๆเห็นไหม ฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าตัวไหนที่เขาใช้มาเยอะๆหรือว่ามันสึกเราก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองไปดูในจุดอื่นๆที่ยังไม่สึกนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้คนเราก็เก่งนะเดี๋ยวนี้ไป ไอ้นี่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ นะครับเพราะว่าความรู้เขาเริ่มไล่ทันกันหมดนะครับไม่ได้ห่วงวิชาเหมือนสมัยก่อนๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ในยุคที่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาครอบคลุมหมดนะครับเพื่อนๆนะครับ จุดไหนเนี่ยเขาสามารถเปิดในอินเทอร์เน็ตเปิดใน YouTube เปิดในทุกอย่างเจอหมดนะครับเพื่อนๆนะครับ ว่าเขาพิจารณาดูเขาก็รู้นะฮะเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเห็นตรงจุดนี้ไหมนะครับเป็นแอ่งนะฮะ ตรงแอ่งตรงคอนะฮะเห็นไหม ตรงแอ่งตรงคอเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ บางทีเส้นนี้นะฮะเส้นนี้จะขึ้นไปตรงนี้เส้นนี้ก็ต้องขึ้นไปตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับเพื่อนๆนะครับจะไม่แตกต่างกันไปไหนหรอกนะฮะเพื่อนๆนะครับ ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมที่จริงตรงนี้จะมี ตรงหัวนี่ นะครับ ตรงหัวนี่จะเป็นเหมือนตรงนี้นะฮะเขาเรียกเหมือนมีจุกหรือเปล่านะฮะตรงนี้จำไม่รู้นะฮะ แต่ปรากฏเห็นอยู่ในตรงนี้นะฮะ นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับเพื่อนๆนะฮะไม่มีใครเก่งกว่าใครนะฮะ นะครับ นี่แล้วเราก็มาหันดูด้านหลังกันบ้างนะฮะ รายละเอียดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเพื่อนๆ นะครับ เลขตัวนี้เหมือนเลข6นะครับที่จริงน่าจะเป็นยันนะฮะเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ น่าจะเป็นยันนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาหาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหม เห็นไหม รอยลายตรงนี้เห็นไหมครับที่เป็นรอยยาวลงมานะครับ ตัวนี้ก็ต้องมีนะเห็นไหมครับ นะครับเพื่อนๆนะครับ ดูตรงจุดไหนกันอีกนะครับเพื่อนๆ บางทีจุดเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ เรามาดูด้านนี้เห็นไหม เราก็มาหาจุดวิเคราะห์นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเพื่อนเป็นขีดอยู่ตรงนี้เขาก็ยังมีขีดอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันจะพาดไปทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับของพ่องัดนะครับเพื่อนๆนะครับ ในการจุดซื้อขายนะครับเพื่อนๆนะฮะ นะครับ เราก็เก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับเพื่อนๆนะครับเวลาเกิดเราเจอของแท้ๆนะครับเพื่อนๆนะครับทำไมต้องเก็บข้อมูลไว้นะฮะเพราะว่า เหมือนจุดที่เขาสร้างนะครับเพื่อนๆที่เคยอธิบายไปไม่ใช่ว่า ดูสมมุติว่าผมเปรียบเทียบนะครับเพื่อนๆพิมพ์นี้กับพิมพ์นี้มันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเราต้องจำด้วยว่า เราจะเลือกซื้อพิมพ์ไหนนะฮะนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาพิมพ์นี้มาจับใส่พิมพ์นี้มันก็ไม่โดนจุดใช่ไหมครับ นะครับเวลาเราซื้อเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อ สมมุติว่าเราจะซื้อพิมพ์นี้ เราก็ต้องหาพิมพ์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยพี่ผมไม่เก่งเลยอย่างนี้นะครับ บางทีเราก็ต้องดูหน้าตาด้วยหน้าตาเขาเนี่ย นะครับเป็นหลักหน้าตาถ้าดูหน้าตาเสร็จเฮ้ยหน้าตาไม่ใช่พิมพ์นี้เราก็ต้องหาพิมพ์ที่มันใช่หน้าตาพิมพ์นี้นะครับเพื่อนๆใช่ไหมฮะถ้าเราอยากได้ของแท้ๆนะครับ เฮ้ยพี่หน้าตาสึกเยอะเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าในจุดตำหนินะครับเพื่อนๆนะครับเขาจะอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เคยอธิบายนะครับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูในจุดพวกนี้ นะครับบางทีก็พูดซ้ำๆไปนะฮะเพื่อนๆนะฮะเห็นไหม2ขีดนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้ก็2ขีดเหมือนกันเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงคอนะฮะ เอ้ยพี่เห็นขีดเดียวเขาจะว่าอย่างนั้นอีกนะฮะเห็นไหม จะมีหนึ่งตรงนี้นี่ นี่นี่นะฮะ แต่ตรงนี้ถ้ามันลึกๆหน่อยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับถ้าลึกๆหน่อย แล้วถ้าคนไหนที่แบบว่า อยู่จุดไหนอีกนะพี่อยู่จุดนี้นะครับเพื่อน จุดนี้เห็นไหมที่เป็นเม็ดวงกลมอยู่ตรงนี้ และจุดนี้ก็จะเป็นเม็ดวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ ในการซื้อขายนะฮะแล้วมีจุดไหนอีกนะพี่นี่นะฮะ จุดนี้เม็ดกลมๆ เม็ดใสๆนี่ฮะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็มีเม็ดใสๆอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ถ้าไม่มีเม็ดจุดเล็กๆเนี่ยฮะเพื่อนๆเราก็จะมาดูจุดด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้ นะครับ ด้านล่างตรงนี้ นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเห็นตรงกันนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม ทำไมผมต้องเอาแต่พิมพ์นี้มานะครับเพราะว่า พิมพ์นี้ชอบนะครับเพื่อนๆนะครับชอบเป็นพิเศษนะฮะ นะครับใครชอบพิมพ์ไหนก็ว่ากันไปนะแต่ผมชอบพิมพ์นี้นะฮะ ชอบเก็บพิมพ์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับเป็นพิมพ์ที่โดดเด่นสำหรับตัวผมมากนะครับใช้ดีนะฮะเพื่อนๆ นะครับ พุทธคุณแรงนะฮะ นะครับเส้นนี้วิ่งนะฮะ นะครับ มีจุดเป็นขีดลงแล้วมีจุดวงกลมนะฮะเห็นไหม เส้นนี้วิ่ง ขีดลงจุดวงกลมนะฮะ ใครอยากได้เก่งกว่านั้นอีกนิดนึง เพื่อนๆเห็นที่ผมเคยอธิบายไว้ไหมฮะนะครับ อยากได้สังเกต นี่ สามเหลี่ยมตรงนี้ปุ๊บมันจะมีตรงนี้กระดกเห็นไหมตรงที่ผมชี้นะฮะตรงนี้กระดก ตรงนี้ท่านไม่ชัดหน่อย มันจะมีกระดกอยู่ตรงนี้ นี่มันจะเป็นเส้นลางๆขึ้นตรงนี้ ถ้า อยากรู้ขนาดไหนขนาดแบบว่า ชัดๆถ้าตัวนี้ชัดๆนะครับเพื่อนแบบตัวนี้ชัดๆเราก็ตัวนี้ไม่ชัดเห็นไหม นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งที่แบบชัดๆนะฮะ เดี๋ยวนะผมหา นี่เพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้ชัดๆตัวนี้ชัดๆใช่ไหม ตัวนี้มันจะกระดกขึ้นเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม จุดนี่ตัวนี้จะโผล่ขึ้นนะครับ จะมีทุกตนนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับสวัสดีครับ